หลังจากที่เราใช้โถปั่นกันมาอย่างหนักหน่วงนะคะ เพราะว่าปั่นวันหนึ่งวันละ 60-70 แก้วทุกวัน แต่จริงๆที่ร้านเนี่ยมีอยู่ 3 เครื่องนะคะ แต่เครื่องนี้น้อง เรียกว่ายังไงอะลูกปืนแตกแล้วค่ะ เสียงดังมาก เวลาปั่นนี่คือแบบดังสนั่นจนร้านข้างๆได้ยินลูกค้าบ้านตรงข้ามบอกว่าอ๋อถ้าได้ยินเสียงเครื่องปั่นเมื่อไหร่เนี่ยก็คือพี่เปิดร้านแล้ว วันนี้นะคะก็เลยต้องทำการเปลี่ยนใบมีดน้องเขาซะหน่อยค่ะ เพื่อความคมแล้วก็ลูกปืนนะคะ น้องก็จะได้กลับมาใช้งานได้ใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้นะคะ แฟนเป็นคนเปลี่ยนให้ค่ะ
ขอลองเปลี่ยน
อุปกรณ์ก็มีแค่ตัวใบมีดนะคะ ที่เป็นชุดนะคะที่ซื้อมาแล้วก็ ตัวไข อันนี้ค่ะ ที่มันมีสองแง่งๆแบบเนี้ย อันนี้ก็กดสั่งมานะคะ เป็นเครื่องมือของเขาเลย จากนั้นนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียงเงียบปั่นคม ปั่นละเอียดเหมือนเดิมเลยค่ะ